มาต่อกันที่ความคืบหน้าคดีปาระเบิดศาลอาญาวันนี้ตำรวจนำผู้ต้องหาคดีปาระเบิดศาลอาญาชุดที่ 2 ไปฝากขังอีก 4 คน ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวอเนกซานฟรานนายทุนและผู้ว่าจ้าง ตำรวจนำนายชันวิจริยานุกูล นายสรรเสริญศรีอุ่นเรือน นายวิชัยอยู่สุข และนายนรพัฒน์เหลือผล 4 ผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุปาระเบิด บริเวณลานจอดรถหน้าศาลอาญา เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา ไปขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดแรกเป็นระยะเวลา 12 วัน ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมถึง 27 มีนาคม โดยผู้ต้องหาชุดนี้เป็นชุดที่ 2 หลังจากชุดแรกฝากขังไปแล้วเมื่อวันที่ 14 มีนาคม ส่วนอีก 4 คนขณะนี้ถูกทหารควบคุมตัวไว้ 7 วัน ตามกฎอัยการศึก และจะนำไปสอบปากคำที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในวันพุธที่ 18 มีนาคมนี้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวนายวีรศักดิ์โตวังจร หรือใหญ่พัทยา ซึ่งเป็นคนจัดหาระเบิดและปืน และนายมนูญชัยชนะ หรืออเนกสารฟราน ผู้ให้ทุนและผู้ว่าจ้าง